เรียนแล้วหมู่ห้องครูแล้วไปวิ่งขึ้นไปเร็วเร็ว ไปแล้ววิ่งไปแล้ว
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ช่วงที่ครูของโรงเรียนเพียงหลวง 16 บ้านร่มโพทอง ตำบลตับเต่า อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย พยายามปลุกเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลทั้ง 21 คน แล้วก็พาออกจากห้องเรียนไปอยู่ที่อาคารที่ปลอดภัย หลังเกิดน้ำป่าหลากลงมาใกล้กับอาคารที่เด็กๆกำลังนอนหลับอยู่ค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา น้ำป่าจากเทือกเขาพัดเอาทั้งดิน หินไหลลงมากองกันอยู่ห่างจากอาคารเรียนเพียง 5 เมตรเท่านั้น โดยครูเล่าว่าขณะเกิดเหตุก็กังวลว่าจะเกิดอันตราย จึงตัดสินใจปลุกเด็กๆให้อพยพออกจากอาคารก่อน หลังเกิดเหตุค่ะทางอบต.ก็ได้เข้ามาเตรียมเข้ามาสำรวจความเสียหายแล้วก็หาแนวทางป้องกัน
สังเกตดูว่ามีน้ำอะค่ะไหลมาจากบนยอดดอยไหลผ่านอาคารที่ครูสอนอยู่แล้วก็ไหลลงมาถึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะแล้วก็มีเศษโคลนเศษดินอะไรไหลลงมาค่ะแล้วน้ำก็เอ่อเข้าทะลักเข้ามาในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขณะนั้นน่ะเด็กกำลังนอนหลับอยู่ค่ะ ครูสอนอยู่อาคารบนครูก็เลยรีบวิ่งมาบอกครูไหมนะคะครูไหมวันนี้ครูไหมสอนอยู่คนเดียวครูณัฐนีอีกคนก็ไปราชการที่ข้างล่างนะคะครูก็เลยบอกว่าให้ครูไหมเนี่ยรีบปลุกเด็กออก จากอาคารเรียนแล้ววิ่งขึ้นไปสูงๆ ไปที่สูงอะค่ะเพราะว่าเกรงว่าดินที่อยู่รอบอาคารเนี่ยจะทรุดแล้วก็อาคารจะพังลงมาทับเด็กเกิดอันตรายได้ค่ะเพราะว่าฝนมันตกแรงมากเลยค่ะ
เช่นเดียวกับที่อำเภอเวียงแก่นครับน้ำป่าพัดผลส้มโอในสวนหลายพันไร่นะครับ ร่วงหล่นเสียหายครับทำให้ชาวสวนเนี่ยต้องลุยโคลนกว่า 30-40 เซนติเมตรนะครับเข้าไปเก็บผลส้มโอที่ใกล้ถึงเวลาขายครับเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะสุกแล้วก็ร่วงไปเสียก่อนครับ
น้ำท่วมเต็มหมดแล้วครับตอนนี้น้ำลด ลงแล้วก็ยังไม่รู้ว่า ข้างหน้ามัน จะตายหรือเปล่าครับประมาณนั้น
เพราะว่าเห็นโคลนจมเยอะเลยนะครับ
ครับครับจมเยอะ
โคลนนี้ท่วมต้นถึงระดับไหนครับ
ใกล้จะหัวเข่าแล้วครับ
โอ้ถ้าลึกๆมากๆแล้วส้มโอที่มันโดนโคลนแช่น้ำอย่างเงี้ย
ครับ
กำลังให้ผลผลิตแบบเนี้ยลูกเขาร่วงไหมบ้างไหมครับ
มีร่วงครับครับมันจะเป็นตาแดง นี่ก็ตายได้
ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะชลประทานเร่งบริหารจัดการน้ำที่ไหลมาจากจังหวัดสุโขทัยโดยแบ่งน้ำบางส่วนเข้าโครงการบางระกำโมเดลใช้พื้นที่การเกษตรและนาข้าวของชาวบ้านเป็นทุ่งรับน้ำรวมไปถึงเร่งระบายมวลน้ำลงสู่พื้นที่ตอนล่างค่ะ
เพราะนั้นเราก็ต้องมีเวลาแจ้งเตือนไว้มากวันนี้เราปรับมาตรการละ เมื่อก่อนตอนช่วงต้นฤดูฝนเนี่ย ในพื้นที่ที่มีความลาดชันสูงเนี่ย ถ้าฝนเกินกว่า 70 มิลลิเมตรขึ้นไปเนี่ยถึงจะเริ่มแจ้งเตือนว่าให้เริ่มของขึ้นที่สูง แต่ปัจจุบันเนี่ยความชื้นในดินอิ่มตัวละ 2 ปริมาณน้ำในลำน้ำต่างๆเนี่ยมันมีละ เพราะนั้นถ้าฝนตกเกินกว่า 50 มิลลิเมตรขึ้นไปเนี่ยต้องแจ้งเตือนละ อันนี้เราก็มีเครือข่ายแล้วก็มีการจัดตั้งศูนย์ของแต่ละอำเภอเข้าไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคาดการณ์ว่าวันที่ 9 หรือ 10 กันยายนเนี่ย ปริมาณน้ำโดยเฉพาะแม่น้ำยมเนี่ยก็จะขึ้นสูงสุดอีกรอบนึง
ส่วนที่จังหวัดพะเยาค่ะเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งระบายน้ำออกจากกว้านพะเยาวันละ 14 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะซึ่งส่งผลต่อพื้นที่รับน้ำที่อยู่ท้ายน้ำโดยเฉพาะอำเภอดอกคำใต้ยังคงมีน้ำท่วมขังต่อเนื่องแล้วก็ท่วมแบบนี้มานาน 10 วันแล้วโดยคาดว่าระดับน้ำจะยังทรงตัวแบบนี้ไปอีกหลายวันค่ะ